ดูข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้ข้อที่ สี่สิบสาม ใน ชีตงานที่ครูได้แจกให้เนาะ ที่เราเป็น ติวข้อสอบ onet เนี่ยนะคะ ข้อนี้มันเป็นเรื่องของพหุนามนะคะ พหุนามกำลังสอง ตัวนี้นะคะเขาเรียกพหุนามกำลังสอง ส่วนตัวนี้ก็คือการคูณกันของพหุนามนะคะ จากที่ครั้งที่แล้วที่ครูได้ให้ สูตรเกี่ยวกับ เรื่องของ หน้าบวกหลัง ทั้งหมดยกกำลังสอง มันเหมือนกับการคูณเลขปกติเนาะ แต่เวลาท่องมันจะท่องง่ายๆ คือหน้ากำลังสอง บวกสอง หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ตัวหน้าก็คือเหมือนเหมือนเป็นเลขเลขเนื้ออยู่ข้างหน้า ส่วนตัวหลังก็คือเหมือนมีเลขอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านหลัง แต่ว่า ถ้าอยู่ในรูปของพหุนามมันจะเป็นตัวแปรนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ที่ให้ไว้นะคะ ซึ่งมันจะต่างกันแค่ตรงกลางเนี่ยนะคะ หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองลบ สองคูณหน้าคูณหลัง บวกหลังยกกำลังสอง ที่เห็นติดกันตัวนี้นะคะ มันคือการคูณกันเนาะ สองหน้าหลังสองหน้าหลัง แต่เวลา ใช้งานจริงๆก็คือสองคูณหน้าคูณหลังนั่นเองนะคะ ก็คือจับเลขสองไปคูณกับตัวที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็คูณกับตัวที่อยู่ด้านหลังนะคะ แต่วันนี้เราเห็นมีอยู่อันนึงที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ตรงกรอบแดงๆที่ครูได้ทำไว้ เห็นไหมคะตัวนี้ ซึ่งมันเป็นลักษณะของการคูณเลขทั่วไป นะคะ คูณเลขทั่วไป อ่า เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูเนาะ ทำให้นักเรียนได้เห็นไปเลยนะคะว่า มันก็เหมือนกับหน้าคูณหลัง อ่า หน้าลบหลังคูณ หน้าบวกหลัง แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง จริงๆมันมีสูตรก็คือง่ายๆเลยว่า หน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสอง แค่นี้แหละค่ะ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ อ่า คือ คือแล้วกันเนาะ อ่า จะได้เห็นชัดนะคะ เผื่อเอาไปสอบเข้าโรงเรียน อ่า มสี่ต่อไปเนาะ เดี๋ยวคุยคูณให้ดูนะ หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง เห็นไหมคะ อ่า คูณให้ดู นักเรียนช่วยจดตัวนี้ด้วยนะคะ เผื่อได้เอาไปใช้ต่อ ครูจะคูณให้ดูคือตัวหลักคูณตัวหลังก่อน อ่า หน้าคูณ อ่า หลังคูณหลังก็ได้หลังกำลังสองเนาะ ลบเจอบวก บวกเจอลบได้ลบนะคะ ต่อไปคูณไขว้นะคะ อ่า มันก็คือหน้าคูณกับหลัง นะคะ อ่า ต่อไปคูณข้างล่างบ้างนะคะ ก็คือ คูณตัวนี้เสร็จเนี่ย จริงๆ ถ้าตามหลักทั่วไปก็คือใส่ศูนย์ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตัวเนี้ยมันเหมือนกับเป็นหลัก อ่า หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะเนาะ ต่อไปตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้ากับหลังใช่ไหม ก็หน้าคูณหลังแต่ มันมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะ ต้องใส่ลบไปข้างหน้าเนาะ เหมือนกับ หน้าไปคูณกับลบหลังเนี่ยค่ะ ก็จะได้กลายเป็นลบหน้าหลัง ส่วนตัวข้างหน้าเมื่อข้างบนเมื่อกี้ก็คือใส่บวกไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวข้างหน้าคูณกันเป็นหน้ากำลังสอง ทีนี้ครูจะให้เห็นอย่างหนึ่งว่าถ้าเราใส่ลบ หนึ่งและบวกหนึ่งไปแบบนี้เห็นไหมคะ ตัวเนี้ยมันจะตัดกัน มันจะเหลือศูนย์ อ่า เหลือศูนย์ นะคะ ซึ่งมันก็จะกลายเป็น แบบนี้ค่ะ หน้ากำลังสองบวกศูนย์ เพราะมันตัดกันเนาะ แล้วก็ลบด้วยหลังกำลังสอง นะคะ สุดท้ายก็คือตัวนี้มันจะหายกันไปหักล้างกันไปนั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการ ทำให้เห็นเนาะ ว่าสูตรมันมาได้อย่างไรนะคะ เพราะนั้นก็ให้นักเรียนได้ได้จำแล้วก่อนเนาะ ให้จำสามสูตรนี้นะ สูตรหนึ่ง สูตรสอง แล้วก็สูตรสามตัวนี้นะคะ นะ ทบทวนฮะ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะเท่ากับหน้ายกกำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสอง ส่วนตัวใหม่ตรงนี้นะคะ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ตัวนี้คือสูตรที่ ที่เราต้องเอาไปใช้เนาะอ่าขออนุญาตลบตัวนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนจะเห็นสูตรสามสูตรนี้นะคะ แสดงว่าครูจะเอามาใช้แล้วเนาะ อ่า สูตรนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ครูได้เขียนหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามไว้เนาะ ถ้าตัวด้านหน้านี้จะเห็นว่าจากโจทย์นะ เป็น x บวก a ทั้งหมดยกกำลังสองบวกนะ เพราะนั้นครูจะใช้สูตรที่หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้นะคะ x อ่า x อ่า ตัวนี้นะ สูตรตัวนี้นะคะ ที่ครูตีกรอบไปเมื่อกี้เนาะ ต่อไปครูมาขีดเส้นตัวนี้ อ่ะ ครูจะใช้สูตรอะไร ครูจะใช้สูตรที่สาม นะคะ มาใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการวิธีทำนะ วิธีทำ วิธีทำ อ่า ข้ออันที่หนึ่งที่เราจะได้นะคะ แสดงว่าอะไรหน้า อ่า หน้าคือนอหนูคือ x นะคะ ส่วนตัวลอลิงคือตัว a นะคะ ตัวนี้เนาะ อืม นะคะ มันเหมือนกันเห็นไหม เพราะนั้นใช้สูตรได้ ดังนั้นครูก็จะเป็น x กำลังสอง บวกสอง สองคือสูตรนะ หน้าคือ x หลังคือ a นะคะ แล้วก็บวกด้วย a ยกกำลังสอง อ่ะนะ อันนี้คือครูทำให้ดู ในกรอบที่หนึ่งนะ ต่อไปเรามาดูกรอบที่สาม เออ เลขที่สามที่ครูวงไว้ ใช้สูตรอะไร อ่า หน้า ลบหลัง นักเรียนจดตัวนี้ด้วยนะคะ กับหน้าบวกหลัง อ่า แสดงว่าใช้สูตรที่สามใช่ไหมล่ะ มันเหลืออะไร มันเหลือหน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสอง ดังนั้นครูก็เขียนเลยหน้า หน้าคืออะไรคะ อ่า หน้าคือตัวนี้ ตัว x อ่า x กำลังสองลบ หลังคืออะไร หลังคือ b เห็นไหมคะ b ยกกำลังสอง ต้องวิเคราะห์ดีๆนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะมาสรุปกันนะ สรุปคือเอาสองตัวนี้บวกกัน เอามาเขียนติดกันนะ แบบนี้ครับ อ่า บวก x กำลังสองลบ b ยกกำลังสอง มีอะไรบ้างที่เหมือนกัน มีอะไรบ้างที่เหมือนกัน อ่า ครูจะดูนี้ อ่า ที่ครูขีดเส้นสีดำนี่เหมือนกัน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเหมือนกันก็หมายความว่าอะไร มันมีเลขหนึ่ง มันมีเลขหนึ่ง ถ้าไม่เขียนคือเลขหนึ่งนะ ไม่ใช่เลขศูนย์นะคะ เอาละ บวกกันหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้กลายเป็นสอง x ยกกำลังสอง เห็นไหม สอง x ยกกำลังสองมีหมดเลยทั้งสี่ช้อย ต่อไปมีอะไรอีก นี่ ตัวบวก มีอะไรเหมือนอีกไหม ไม่เหมือนเนาะ ถ้าไม่เหมือนก็ไม่ต้องไปพยายามให้มันเหมือนนะคะ บางคนอยากคิดสูตรใหม่ขึ้นมาเนี่ยมา ง่ายๆเลย เห็นไหมคะ a r สอง x ยกกำลังสองบวกสอง x a บวก a ยกกำลังสองลบ b ยกกำลังสอง มีอันไหนบ้าง ข้อสาม แต่อาจจะสลับตัวนี้นะ เห็นไหม มันคืออันเดียวกันระหว่าง สอง x a กับ สอง a x เห็นไหมคะ ที่เหลือเหมือนหมดละ นี่ ตัวหน้าตัวหลังสุด เห็นไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ฝากให้นักเรียนไปช่วยจำสูตรสามสูตรของพหุนามด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ